สวิตช์แสงแบบ สาม สายต่ออย่างไร ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงอุปกรณ์ที่ช่วยเราเปิดไฟตอนหัวค่ำนะครับ แล้วก็ปิดไฟให้เราตอนเช้า อุปกรณ์ตัวนั้นก็คือ Photo switch หรือสวิตช์แสง ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ ตัวสวิตช์แสงที่ผมเอามาแนะนำการต่อสาย ก็คือสวิตช์แสงแบบ สอง สาย ในคลิปนี้นะครับ สวิตช์แสงอีกตัวที่ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อสายก็คือ สวิตช์แสงแบบ สาม สาย ตัวสวิตช์แสงแบบ สาม สายนะครับ สีของสายไฟในแต่ละยี่ห้อนะครับจะไม่เหมือนกัน ซึ่งสีสายไฟของสวิตช์แสง สาม สาย จะประกอบไปด้วย line neutral และก็โหลด สายลายนะครับจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำ สาย neutral นะครับจะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว หรือสีขาว ส่วนสายที่ต่อไปที่หลอดไฟนะครับ หรือว่าสายโหลด ส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับจะเป็นสีแดงสีเดียว ต่อไปเรามาดูแผนผังการต่อสวิตช์แสงแบบ สาม สายกันครับ ปกติวงจรแสงสว่างนะครับ จะมีรูปแบบการต่อวงจรตามตัวอย่างในรูปนี้ครับ ซึ่งจะมีสวิตช์นะครับควบคุมการปิดเปิด ในการติดตั้งสวิตช์แสงนะครับ เราจะติดตั้งตรงบริเวณนี้ครับ ระหว่างสวิตช์กับหลอดไฟ ก่อนการติดตั้งสวิตช์แสงนะครับ ให้เราสับเบรกเกอร์ลงก่อนเพื่อความปลอดภัย ในการติดตั้งสวิตช์แสงนะครับ เราจะตัดสายลายระหว่างสวิตช์กับหลอดไฟ และสาย neutral ออก แล้วก็นำสวิตช์แสงมาต่อ โดยสายสีดำหรือสีน้ำตาลนะครับ เราจะต่อกับสายลายที่มาจากสวิตช์ สายสีแดงเราจะต่อไปที่หลอดไฟ ส่วนสายสีน้ำเงินนะครับ หรือสายสีเขียว หรือสายสีขาว เราจะต่อไปที่สาย neutral ในการติดตั้งใช้งานจริงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการติดตั้งที่โคมไฟติดผนังให้ดูนะครับ ว่าติดตั้งอย่างไร ตัวอย่างการติดตั้งนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ ผมจะใช้เต๋าต่อสายไฟ โดยผมจะเอาสวิตช์แสงนะครับ มาต่อที่เต๋า จากนั้นก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ที่โคมไฟ ในการทำงานของสวิตช์แสงนะครับ ถ้าตัวสวิตช์แสงโดนแสงสว่างนะครับ อย่างเช่นตอนเช้าหรือตอนกลางวัน ตัวหลอดไฟจะไม่ติด แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามนะครับ ที่สวิตช์แสงไม่โดนแสงสว่างอย่างเช่นตอนหัวค่ำ ตัวหลอดไฟก็จะติด แล้วพอตอนเช้านะครับ ตัวหลอดไฟก็จะดับ ในการติดตั้งใช้งานจริงนะครับ เราจะต้องติดตั้งในจุดที่ไม่โดนแสงที่มาจากหลอดไฟ เพื่อป้องกันการเกิดไฟกระพริบ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะติดตั้งเหนือโคมไฟ เพราะว่าโคมไฟนะครับจะมีหมวกบังแสง แล้วเมื่อไฟติดในเวลากลางคืนนะครับ แสงจากหลอดไฟจะไม่ไปโดนสวิตช์แสง หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ